จับตาดูแมวขึ้นต้นไม้ค่ะ เหมียว แมวจะลงมาได้ไหม คอยดูนะคะคุณผู้ชม นี่คือต้นที่สองที่แมวขึ้นไปแล้ว แมวขึ้นต้นไม้หลายต้นเลยวันนี้ สัญชาตญาณในการเอาตัวรอดของสัตว์ค่ะ เผื่อเขาเจอหมาเขาก็จะขึ้นต้นไม้ไปเลย แต่ตอนนี้ไม่มีใครเลย หมาก็ไม่มี นี่ต้นไม้ที่เราปลูกค่ะ ทองอุไรปลูกที่สวนสาธารณะแห่งนี้ นี่ ต้นตะขบที่เหมียว โอ้โอ้โอ้เหมียวมีความเคลื่อนไหว เหมียวมีความเคลื่อนไหว เหมียว อู้อู้อู้ เหมียวลงมา เหมียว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  เหมียวลงมาเหมียว ต้องได้เรียกหน่วยไหมนี่ หน่วยกู้ภัย <laughs> แมวขึ้นต้นไม้ <laughs> แมวลงไม่ได้ แมว เอ้ย ไกลละ บรรยากาศเช้านี้ค่ะคุณผู้ชม เหมือนฝนจะตกเลยค่ะ ปรอยๆมาเล็กน้อย และแล้วแมวจรก็กลายเป็นลิง เอ้ย เฮ้ย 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 เหมียวมานี่หน่อย เหมียว นี่คือต้นกล้วยที่เราปลูกในสวนสาธารณะ ต้นกล้วยมีอยู่สองต้นค่ะ มีต้นพุทราด้วยนะ บักทัน มีปลูกบัวด้วยแหละ มีบัวแดง แล้วก็บัวสวยงาม แมวในสวนสาธารณะเล็กๆ นี่ทองอุไร เหมียว มีรถมา ตามดูแมว เหมียว ขอบคุณคุณผู้ชมที่ตามดูแมวด้วยกันนะคะ ไปละ